สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับตั๊กกับมุมมองดัชนีค่ะ และวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 18 มีนาคม 2024 นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าเริ่มต้นสัปดาห์แบบนี้นะคะ ตัว DE40 แล้วก็ US 100 ของเราเนี่ย มีมุมมองในหน้าเทรดตรงไหนบ้างนะคะ แล้วก็จุดไหนที่น่าสนใจในการเข้าเทรดกันบ้าง ไปดูกันเลยนะคะ เริ่มต้นค่ะกันที่ week ก่อนเลยนะคะของตัว DE40 เนี่ยจะพบว่า week ที่แล้วนี่มีการปิดเขียวและสร้างเป็น Rally Base Rally ให้เราด้วยนะคะ นี่ตรงนี้นะ ย่อลงไปค่ะใน Time Frame Day จะบอกว่า Time Frame Day เนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ มีการ roll over ไปทำให้นะคะตรงนี้เนาะมีการแบบกระโดดข้ามของราคานั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าต่อกันเนี่ยก็จะเห็นแบบว่าน้องไปวิ่งเรื่อยๆอยู่ด้านบนและใน Time Frame Day นะคะ เราจะยังไม่เห็นอะไรที่มันชัดเจนมากเท่าที่ควร แต่ที่รู้เลยก็คือแท่งเขียวเนี่ยของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็คือเป็นวันศุกร์ของสัปดาห์ที่แล้วปิดเขียวนั่นเองนะคะ ยังไงนะคะเทรนนะคะในเทรนภาพกว้างๆเนี่ยยังคงหน้า buy ยังคงได้เปรียบอยู่นั่นเองงั้นเดี๋ยวตาขออนุญาตพาไปดู time frame ที่เล็กลงนะเผื่อที่จะมีสัญญาณจุดต่างๆในการเข้าเทรดกัน พอมาดูใน H4 ค่ะ อย่างที่เราบอกเนาะว่ามันมีการ roll over นะคะ ตรงนี้ไปทำให้ตรงนี้นะถ้ามีการประกอบต่อภาพเนี่ยน้องก็จะสร้างเป็นรูปทรงแบบนี้ ปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหม ขึ้นไปแล้วก็จะมีการพักอยู่แถวๆนี้แหละค่ะยังไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะคะ หากว่ายกมาประกอบจะอยู่แถวบริเวณนี้กรึบแถวๆนี้แหละ แถวๆนี้นะคะ มีการพักตัวออกข้างอยู่เนาะทีนี้แล้วถ้าน้องเนี่ยย่อลงมาล่ะคะ จะรอตรงไหนได้บ้างนี่ จะมีจุดนี้นะคะที่เป็นของ H4 ที่รอรับราคาอยู่ด้านล่างเลยตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนะขอเปลี่ยนสีกรอบให้เป็นของ H4 นะคะ ที่ถ้าน้องลงมาเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่ายังสามารถในการเข้าเทรดอยู่ได้ และมีหนึ่งจุดก็คือตรงแถวแนวรับแถวนี้แหละตรง 17900 นะคะ ก็ถือว่าเป็นแนวรับที่สำคัญนะคะ ถ้าน้องลงมาก็ยังสามารถเช็คสัญญาณ confirm ในการเข้าเทรดได้เช่นเดียวกัน ย่อยไปดูใน Time Frame H1 หน่อยดีกว่าว่า H1 เนี่ยเขาทำอะไรอยู่นะคะ ณ ปัจจุบันนะคะ น้องเนี่ยมีการสร้างเป็น drop base drop นะคะ ก็คือตรงนี้ติดราคาอยู่นั่นเองทุกคน ตรงนี้นะคะ ติดราคาอยู่ ขอเปลี่ยนเป็นกรอบสีน้ำเงินเนาะ เป็นของ H1 นะคะ เนื่องจากเรามี drop base drop นะ เราก็จะมี supply ด้านบนอีก1จุดตรงนี้นะคะ และด้านล่างเนี่ยจะบอกว่าตรงเนี้ยเวิ้งว้างอยู่นะ เวิ้งว้างอยู่เลยนะคะ ตรงจุดที่ buy อาจจะต้องย่อยไป time frame เล็ก เพิ่มขึ้นนิดนึง แต่ถ้าน้องหลุดลงมานะคะ จะมีตรงนี้ 18025 แถวๆนี้นะคะ ที่จะรอพิจารณาในการเข้าเทรด buy อยู่ใน time frame H1 นะ ซึ่ง sell แถวๆนี้ค่ะ จะต้องรอสัญญาณ confirm เท่านั้นนะ จะเป็น QM เอย scalping เอยอะไรอย่างนี้นะคะ ถึงจะเข้าเทรดได้ โอเคไหม นะ ปึ๊บ ขอย่อยไปดูใน time frame เล็กหน่อยว่ามีตรงไหนที่สามารถพิจารณาในการเข้าเทรดได้อยู่บ้าง นี่นะคะทุกคน จะบอกว่า ตรงเนี้ยถือว่าเป็นจุดวัดใจเลยนะคะของ time frame M30 เนาะทั้ง M30 แล้วก็ H1 เลย เพราะอะไร เพราะว่าด้านล่างเนี่ยเป็นการ roll over หากน้องหลุดลงมาจากแถวๆนี้นะคะ หรือว่าแนวรับที่ลอยๆอยู่ตรงนี้นะ ทุกคน คือ เดี๋ยวนะ 80 ตรงนี้ โอเค หลุดจาก 18180 ตรงนี้มาได้นะคะ ตรงนี้จะไม่มีอะไรรอรับอยู่เลยนะ เพราะว่าเป็น roll over ใช่ไหม เราจะมารอเล่นด้านล่างตรงนี้เลยนะ แต่ถ้าหากน้องไม่หลุดค่ะ น้องก็มีโอกาสที่จะเด้งจากตรงนี้แล้วก็ขึ้นไป new high ต่อไปเรื่อยๆได้ ซึ่งการที่เราจะเล่นตรงนี้ค่ะ เราจะต้องรอสัญญาณ confirm เท่านั้นนะคะทุกคน ต้องรอเป็นภาพนี้นะ ถึงจะรอเข้าเทรดได้ เช่นเดียวกันค่ะ ด้านบนก็เหมือนกันเนาะ ตรงนี้เป็นโซนของ H1 ใช่ไหม ที่เราจะต้องรอเล่นก็ต้องรอเป็นสัญญาณ confirm ในการ sell เช่นเดียวกัน เพราะว่าณปัจจุบันนี้คือเวิ้งว้างมากนะคะทุกคน และก็ยังมี demand ตรง M30 ตรงเนี้ยรออยู่ แน่นอนว่าการเล่นแบบนี้นะคะ รอสัญญาณ confirm ทุกจุดจะถือว่าปลอดภัยและ safe ในทุนของเรามากที่สุดนะจ๊ะ แต่ภาพของวันนี้ค่ะ จะมองได้2มุมมองแบบนี้ ก็คือน้องนะคะ พักตัวตรงนี้เลย แล้วก็เบรกขึ้นไป อยากให้เบรกนี้เลยนะ break supply ตรงนี้เราขึ้นไปแบบนี้ นะคะ เราก็จะหาโอกาสในการ ย่อแล้วก็ buy ไปได้ต่อ หรืออีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นฝั่งของด้านล่างบ้างก็คือ น้องหลุดลงมาปุ๊บ แล้วทำเป็น QM ทะลุ ลงมาแถวๆนี้นะคะ อาจจะย่อลงมาอาจมีการเด้ง confirm นิดนึง แล้วก็ทำเป็น drop base drop ลงมาให้เราแบบนี้ ปุ๊บ ย่อ เราก็จะได้เทรดต่อ อย่างนี้ นะคะ มุมมองเนี่ย ทั้งสองฝั่งเนี่ยเป็นแบบนี้นะทุกคน ซึ่ง ใครที่รู้ในเรื่องของ scalping นะคะ ในโซน supply ต่างๆ ตรงเนี้ยก็สามารถใช้สัญญาณ scalping นะคะ ในการเทรดได้ แต่หากพี่ๆนะคะที่ไม่ได้อยู่ในห้องสัญญาณ scalping รอสัญญาณเป็นสัญญาณ QM หรือว่าสัญญาณกลับตัวในแต่ละจุดที่ชัดเจนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าเทรดเนาะ เนื่องจากว่าตอนนี้ค่อนข้างจะก้ำกึ่งเลย รอให้น้องจะพุ่งทะลุ supply ไปเลย แล้วก็เราจะได้ย่อแล้วก็ buy กันต่อ หรือน้องจะทำลาย demand ทั้งหมด แล้วก็ให้เราได้เด้งแล้วก็ sell ลงไปจนถึงด้านล่างนะคะ วันนี้มุมมองของ DE40 มีประมาณนี้นะคะทุกคน ไปดูต่อในส่วนของ US 100 กันบ้างนะคะ US 100 เนี่ย อ่ะ ขอไปดู Time Frame Week เช่นเดิม เช่นเดียวกันนะคะ Time Frame Week วีที่แล้วเนี่ยปิดเขียวแต่เขียวแบบรูดไส้บนรูดไส้ล่างเลยนะ ค่อนข้างจะไม่ชัดเจนนะคะ ไปดูใน Time Frame Day กัน Day ยังคงเป็นขาขึ้นแบบได้เปรียบมากๆนะคะ และณปัจจุบันเนี่ย เขาติดอยู่ที่แนวรับตรงนี้ ที่ยังรับราคาอยู่นะคะ อยู่ที่ 18030 นะ นี่นะคะ ยังคงรับราคาอยู่นะคะ Time Frame Day Day เนี่ย ถ้ามองนะคะ ยังไม่มีจุดตรงไหนที่น่าสนใจเลย ก็คือมีแถวนี้แหละที่น้องยังรับราคาอยู่นะคะ หากว่าใน Day เนี่ยหลุดลงมาจะมีตรงนี้ค่ะ ที่จะรอรับราคาอยู่ด้านล่างตรงนี้ นี่นะคะ ก็จะมารอตรงนี้เลยนะทุกคน ไปต่อใน Time Frame H4 กันบ้าง นี่ H4 เหมือนกันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีการ roll over นะคะ แล้วตอนนี้น้องก็ได้กลับมาปิดอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่สิ่งที่เราจะเข้าเทรดยังไงได้ล่ะทุกคน ใน H4 นะ เห็นตรงไหนบ้าง จะบอกว่าเหลือแต่ demand นี้แหละนะคะ เหลือแต่ demand นี้แล้วนะคะ ที่จะรอน้องอยู่นะจ๊ะ ใน H4 นะคะ ตรงนี้ แล้วก็อีกหนึ่งอันมีไหมเอ่ย จะบอกว่าเป็นเพียงแค่แนวต้านแล้วค่ะทุกคน จะเหลือประมาณนี้ แนวต้านแถวๆนี้ แถวๆ400แล้วกัน อ่ะ เนื่องจากว่าน้องไม่ยืน 400 เนาะ ก็จะให้น้องเป็นแนวต้านนะคะ 400 ที่ยังกดราคาอยู่ใน time frame ของ H4 นะ ไปดูใน H1 กันบ้าง H1 เนี่ย เริ่มมีสัญญาณอะไรบางอย่างนะคะ ใน H1 นะ ปัจจุบันมีการสร้าง supply แถวๆนี้ไว้ 1 อัน นี่ ปึ๊บ ปึ๊บนะคะ เป็น H4 นะ โซนตรงนี้นะคะ ถือว่าน่าสนใจที่จะเป็นโซน supply ได้ นี่ ตรงนี้นะคะ และก็มีแนวต้านแถวนี้ ชุบชุบชุบที่กดราคาอยู่แถว230 18230 18230 ตรงนี้นะคะ ที่กดราคาอยู่ ถ้าเรามองเป็นภาพพฤติกรรมนะคะ น้องเหมือนสร้างเป็น QM Sell นี่พอดีเป๊ะนะคะ น้องอาจจะมีการทำแบบนี้คลิปขึ้นไปแล้วไปหา QM Sell แล้วค่อยลงมา แบบนี้ก็ได้นะทุกคน เพราะว่าเนื่องจากว่าตรงแถวนี้แหละมีเป็น QM Sell นะคะ รออยู่นั่นเองเป็นเนื้อสีเหลืองนะนี่นะ แล้วก็กรอบ sell นะคะ มีติดอยู่ตรงนี้ หรือน้องนะคะ อาจจะลงมาแล้วเกิดสัญญาณกลับตัวอีกครั้งหนึ่ง แล้วค่อยขึ้นไปด้านบนก็เป็นได้นี่หลายสีเลยนะคะสำหรับ US 100เนี่ย ค่อนข้างจะ sideway ออกข้างอยู่ในกรอบเลยนะทุกคนดูสิ กรอบบนกรอบล่างกรอบบนกรอบล่างนะคะ การที่เล่นแบบนี้เราอาจจะต้องใช้สัญญาณ confirm เยอะหน่อยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าการที่เขาลงมาถึง demand ตรงนี้นะคะของ H4 เราจะต้องรอเป็นสัญญาณกลับตัว และด้านบนนะคะที่ตีให้ทั้งเวิร์งแล้วกัน เรียกว่าเป็นแนวต้านบวกกับโซน supply เล็กๆนี่ตรงนี้ ด้านบนนะคะ เป็น supply ของ H1 เนาะ แน่นอนว่าเราจะต้องรอให้เขาเกิดสัญญาณ confirm ก่อนนะทุกคนถึงจะเทรด sell ได้ ตึ๊บตึ๊บแบบนี้ พอภาพในวันนี้ค่ะ เช่นเดิมเลย เหมือนกับน้องคนดีเลยนะคะ ก็คือ เขาจะต้องชัดเจนก่อนก็คือ มีการสร้างเป็นอาจจะสร้างเป็นอย่างนี้อ่ะ drop เป็น drop ตรงนี้ก่อน เด้งลงมาแล้วเดี๋ยวให้เราเด้ง sell กันต่อนั่นเองนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นภาพพฤติกรรม QM ก็สามารถพิจารณาในการเข้าเทรดได้ หากหลุดไป ไปรอ QM เล็กค่ะใน time frame เล็กนะแถว 18400 หรือสัญญาณ confirm อื่นๆ ในการเข้าเทรดอีกครั้งหนึ่ง โอเคไหมโอ้โห ภาพของ DE แล้วก็ US 100เนี่ย US 100 DE เนี่ยก็รอภาพเหมือนกัน ส่วน US 100เนี่ยค่อนข้างจะ sideway ออกข้างทุกคน ทุกจุดที่เราจะเข้าเทรดให้เราสัญญาณ confirm ทุกจุดนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีมุมมองของ DE 40 แล้วก็ US 100 ประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคน ในจุดต่างๆ สามารถใช้สัญญาณ confirm ในการเข้าเทรดกันได้นะคะสำหรับตักวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ